งั้นอธิบายได้ไหมล่ะว่ามือปืนหนีรอดมาได้ยังไง ก็ไม่ได้ นี่ลูกสาวท่านทูตกำลังมาดูอาการพ่อเธอเนี่ย ดูแลเธอให้ดีด้วย
ยังห่วงอะไรครับสารวัตร
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงไทยของเรานะครับ ก็มาแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงกันหน่อยนะครับ ซึ่งในตอนนี้บ้านเราก็อยู่ในช่วงที่ ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ระบาดในระลอกที่สามนะครับ ตอนนี้หนังกลางแปลงหลายๆหน่วยก็ได้พักการฉายนะครับ ตามมติของทางกฎหมายบ้านเมืองนะครับ ที่ให้งดการฉายหนังกลางแปลงและมหรสพต่างๆนะครับ ในวันนี้ก็มาแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ เป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่ฉายในระบบฟิล์มนะครับ อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครของเรานะครับ หน่วยนี้ก็คือสันติภาพภาพยนตร์นะครับ เป็นหน่วยหนังกลางแปลง ฉายในระบบฟิล์มนะครับ เปิดตัวมานั้นก็จะเป็นภาพผลงานนะครับ ตอนฉายหนังของสันติภาพภาพยนตร์นะครับ ดูแล้วก็ภาพชัดเจนแจ่มแจ๋วดีนะครับ ตามสไตล์ระบบฟิล์มนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ภาพคมชัดนะครับ ถึงแม้จะเป็นหนังเก่านะครับ แต่ก็ดูคลาสสิกดีนะครับ สำหรับสันติภาพภาพยนตร์นั้นก็มีจออยู่ ขนาดตามภาพนี้นะครับ เป็นจอกระดกนะครับ ตั้งกันง่ายๆนะครับ ในเขตที่อยู่ในเมืองนะครับ ใครที่จะมีงานจัดนะครับ งานอีเวนต์ งาน สังสรรค์งานรื่นเริงต่างๆนะครับ อยากจะติดต่อหนังกลางแปลงระบบฟิล์มย้อนยุคเก่าๆนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อที่สันติภาพภาพยนตร์ได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้เลยนะครับสำหรับทีมงานสันติภาพภาพยนตร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกเจ้าภาพนะครับ ที่ จะมีงานอีเวนต์ ต่างๆนะครับ ก็ติดต่อกันได้เลยนะครับ สำหรับเรื่องราวหรือการแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงสำหรับช่องเราในวันนี้ก็คงจะจบ เรื่องราวของสันติภาพภาพยนตร์เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ก็อย่าลืมไปไหนมาไหนก็ปิดหน้ากาก พกเจลอนามัยกันด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานช่องของเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ